สวัสดีครับ แดดแรงฝนก็ตกนะ FC โอ้โห นะออกไปตากนี่ไม่รู้จะเป็นไข้เป็นหวัดอะไรหรือเปล่านี่ ฝนตกแดดออกพี่น้อง ปาดดูแดดซะก่อนอุ้ยแดดแรงขนาดนี้ยังกล้าตกอีกเนาะฝน FC ดูแดดซะก่อนท่านผู้ชม แดดแรงขนาดนี้ฝนยังตกเฉยเลย ปาดฝนตกไม่เกรงใจแดดเลย แดดแรงขนาดนี้ยังกล้าตกอีกเนาะ โอ้ยเงือดไหลพี่น้องเอ้ย ดูแดด เอ้ยอย่างร้อนนะ FC ฝนตกแล้วปกติมันน่าจะเย็นนะ นี่ยิ่งตกยิ่งร้อน
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แล้วงงมากเลย
ชาแนลนะคะ เด้อค่ะ
ปกติฝนตกแบบนี้มันต้องเย็นนะอากาศเนี่ยแต่ว่าวันนี้นี่ร้อนสุด
กินอาหารเก่า
ๆนะ FC ทางนี้ก็จะกินข้าวนะท่านผู้ชม
เวฟปลาแล้วก็ ตำมะเขือตำตะไคร้แต่เมื่อคืน
เมนูเราวันนี้
อันนี้คือของแอดไน
กะเพราถาด
ไม่ใช่ค่ะมาม่าขี้เมา
นี่นะ FC ขี้เมามาแล้ว
ขี้เมาก็มา
อ่ะเดี๋ยวเราจะมากินขี้เมานะ FC
บางทีเอิร์ธเพิ่นไม่หิว เพิ่นไปนั่งอยู่บ้านย่า ผ่าแล้วนะคะเนาะ
น้องเอิร์ธไม่กินนะ FC เดี๋ยวก็ FC ก็ถามหา แต่ว่าน้องกลับมาบ้านช่วงเที่ยงด้วยนะ FC
มาด้วยกันแต่ว่าน้องเอิร์ธไม่กิน
เรา ไม่ใช่ว่าไม่กินข้าวที่บ้านพี่เอกพอดีว่าเราต้องกลับมาเก็บผ้า
เก็บเตาเก็บอะไร
เก็บ โน่นนี่นั่นนะ FC ว่าฝนตกเราไม่รู้ว่าฝนจะตก เราก็เลยไม่ได้เก็บของเข้าร่มนะ FC เพราะแดดขนาดนี้ใครจะไปรู้ว่าฝนจะตก ดูดิ ฝนมันก็ตกกลางแดดเนาะ แปลกมากเลย อ่ะกินข้าวดีกว่า FC ฝนตกก็ได้ยินเสียงฝนด้วยแล้วก็แดดออกด้วยร้อนด้วยตอนนี้ นะครับ
เราก็ห่อกับข้าวไปไม่ใช่ เวฟปลาไป
นี่เดี๋ยวเขาจะเอาขากล้องยาวๆนี่นะ จะเอาอันสั้นไป นี่ของเจ้าดีเลยนี่สวยเลยนี่มุมสวยเลย
จะเอาเถอะจ้าเอาที่เธอสบายใจให้น่ะ
ขากล้องพอดีว่าน้องเอิร์ธมีผู้ใหญ่ใจดีสั่งมาให้นะผมก็เลยว่าจะเอาอันนี้ ที่น้องเอิร์ธมี2ตัวนะเดี๋ยวเอาไปใช้ตัวหนึ่ง
ยืม
ยืมมาใช้ นะจนกว่า ของน้องเอิร์ธพัง
เราจะมี
ขากล้องน้องเอิร์ธมันยาวดีนะ FC ที่ผมสั่งให้นะ ยาวมากเลย อ่ะเรากินข้าวนะ FC กินมาม่า
อะไรกิน ที่เมาถาด
ที่เมา
มาม่าสองห่อ
ฝนก็ตกแดดก็ออก
เราจะกินอาหารเก่า เออ ปลาแห้งคอยเฮ็ดเอง อันนี้ตำตะไคร้อยู่เมื่อคืนใส่ตู้เย็นไว้
ลงลุกไปลงไปไป หมาน่ะ ระวังนะหมาน่ะ ร้อนมากเลย เปิดพัดลมเลยสิ ร้อน กินข้าวต้องเปิดพัดลมในดีไม่งั้นมันร้อน มากินพี่น้อง พี่มา
ใช่ปะ ใส่ทุกอย่าง ค่อยๆกินไป ไม่ต้องรีบ ห่อไป
ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่นู่น ฝนตกเลยก็เลยเข้ามานะสิ ตกช่วงเที่ยงพอดี
เมื่อเช้าทำข้าวผัดให้พี่เอิร์ธเยอะเลย เป็นจานใหญ่ แม่อร่อยเหรอตา ฮะ ฮะ ต้องเติมอะไรอีก ฮะ ตาต้องเติมอะไรอีกเหรอ
ไม่รู้ดิ
เราว่าอร่อยแล้วนะเธอกินเหมือนแม่อร่อยเลยอ่ะ เติมอะไร เติมมะนาวเหรอ
ไม่รู้ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วมั้ง ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
ไปกินอะไรมาไม่ค่อยหิว
ช่วงนี้ไม่ค่อยหิวข้าว ค่อยกินไม่ให้โรคกระเพาะค่อยขึ้นเฉยๆ
เวลาซื้อเขาแล้วทำไมกินดีดี เราทำให้กินแล้วก็ ไม่หิว เวลามีแล้วก็ไม่อยาก ไม่รู้ที่ไหน คนดูแล้ว หาอะไร จับไก่ย่างแม่งเลย ตอนน้องทำอะไร แล้วอยากกิน
ไก่ตัวไหนนะ
ไม่รู้นั่นไง น่ะมันโอ้ยโอกโอกตลอด จับย่างแม่งเลย
ไม่ใช่
ปิ้งแม่งเลยกลางวันโอ้ยโอกโอก
ไก่ขันตอนกลางวันเนี่ยอายุมันจะสั้น เย็นนี้มันจะไปปิ้งไก่กิน เดี๋ยวไปดูหน้ามันก่อน
เอาไปดูฮะ
อยู่ไหน
มันอยู่ประมาณ10 ตัว อ๋อเจอแล้วโอ้โอ้โอ้ ไก่ผู้ชาย
มันก็แน่นอนอยู่แล้ว
ย่างแม่งนะ ทำไมก็สวัสดีค่ะ ดาม11แล้ว
ครับผม